ให้ปอกกระเทียมให้ยิ้มให้กระเทียม
สวัสดีครับ วันนี้เชฟพลจะมาทำนะครับ กระเทียมโทน ดองน้ำผึ้งนะครับ เอาไว้กินไว้ทำกับข้าวนะครับในครัวเรือนนะครับ ขายก็ได้นะครับ อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับว่า กระเทียมเนี่ย มีประโยชน์มากมาย ต้านเซลล์มะเร็ง ลดไขมันในเลือด ลดความดันโลหิตสูง เดี๋ยวเรามาดู อุปกรณ์กันเลย อุปกรณ์ก็มีนะครับ นี่ โถ สำหรับดอง อันนี้กระเทียมโทนนะครับ แกะแล้วนะครับ นี่นี่ ประมาณห้าร้อยกรัมนะครับ น้ำตาลทรายน้ำตาลทรายแดงน้ำเปล่า น้ำส้มสายชู เกลือป่น แล้วก็นี่นะครับ น้ำผึ้งเดือนห้านะฮะ แต่เชฟพลซื้อมาจากแมคโครนะครับหรือใครจะไปเก็บเอาก็ได้นะครับ ในป่านู่นนะนะครับแต่ที่จะดีก็ซื้อเอานะครับ สำหรับกระเทียมโทนนะครับ ผมก็ให้เมียผมนี่ แกะให้นะครับ ก็จะออกมาอย่างนี้เลยนะฮะนี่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  กระเทียมโทน แบบนี้เลย ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะทำน้ำดองก่อนนะครับ อันนี้ น้ำตาลทรายแดงนะครับ อัตราส่วนก็คือ หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ น้ำตาลทรายแดงหนึ่งถ้วยลงเลย น้ำเปล่า หนึ่งถ้วย น้ำส้มสายชู หนึ่งถ้วย เกลือป่นนะฮะเล็กน้อย ต่อไปก็ น้ำผึ้งเดือนห้าจากแมคโคร ใส่เลย กะกะเอานะครับ ชอบหวานก็ใส่เยอะนะครับไม่ชอบหวานก็ใส่น้อยๆ เชฟพลแค่นี้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องเยอะนะฮะน้อยๆพอเพราะว่าเป็นคนหวานอยู่แล้ว แล้วเราก็เปิดไฟนะครับ ให้น้ำเดือดนะครับ ส่วนผสมทุกอย่างให้ละลาย เดี๋ยวมาดูกัน ให้น้ำเดือดนะครับ ส่วนผสมทุกอย่างก็ละลาย อย่างนี้นะฮะ ละลายเข้ากันแล้วนะครับ แล้วก็รอให้เย็นนะครับ แล้วก็ไปเทลงในโถกับกระเทียมดองเป็นเสร็จพิธี ทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วก็ปิดไฟรอให้เย็นโหลนะครับ ที่เราเตรียมไว้ก็ใส่กระเทียมโทนที่เมียแกะให้นะครับ ลงไปเลยน้ำดองนะครับ ที่เราทำไว้ก็เย็นแล้ว ต่อไปเราก็ใส่ในโหลเลยนะครับ ที่มีกระเทียมโทนอยู่นี่นะ ใส่ลงไปเลยเราก็ใส่น้ำดองที่ว่าเราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝาให้แน่นนะครับ เราก็เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องนะครับ ดองไว้แบบนี้แหละ สามสิบวันนะครับ แล้วเราก็ออกมาต้มยำทำแกงก็ได้นะฮะ หรือว่าจะขายก็ได้นะครับ กระเทียมดองเชฟพลก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครดูแล้วมีประโยชน์นะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้เชฟพลด้วย บ๊ายบาย